สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับตามที่ป๋าเรือเจ้าของเรือนะครับกอเพชรเทวัญได้บอกว่าวันนี้นะครับช่วง หกโมงเช้านะครับจะดึงโป๊ะทั้งหมดนะครับ น่าอยู่จะอยู่ประมาณน้ำหนักประมาณ แปดพัน ตันออกจากท่าเรือนะครับ ครับตอนนี้ป๋าก็ได้เคลื่อนพลออกแล้วนะครับผมป๋าเจ้าของเรือ กอเพชรเทวัญนะครับ กัปตันทีมผู้นำทีมนะครับของของเช้าวันนี้นะครับผม กับบรรยากาศที่สวยนะครับ ได้รับข้อมูลจากป่าว่าวันนี้เรือชุดนี้นะครับโป๊ะชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะเดินทางไปประมาณเกาะสีชังนะครับซึ่งเป็นน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลแล้วก็ขอบคุณป่าอีกครั้งนึงครับสำหรับข้อมูล เรือกอเพชรเทวัญลำนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์คัมมินเลยนะครับชัดเจนครับ นี่ครับ ฮึมๆเลยฮะลั่นๆแล้วนะครับ นี่ครับแน่ โอ้เป็นไงครับคัมมินแล้วนะฮะบอกเลยวันนี้บันเทิงแน่นอนนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ กับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับวันนี้โอ้ขอบคุณป้าป๋า ในท้ายเรือสลังพี่ๆสลังทุกท่านนะครับที่ให้ข้อมูลผมมานะครับว่าเออเช้านี้นะครับช่วงหกโมงเช้าเลยนะ จะมีเรือออกนะครับผม ครับเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยล่ะนะฮะ แสงอาจจะแรงหน่อยนึงนะครับ เอาแล้วครับผมป่าลำนี้ผมไม่เคยเจอนะครับ เรือลำเขียวลำนี้ ไม่แน่ใจว่า ชื่อเรืออะไรแต่ป่าลำเนี้ยผมเคยเจออยู่นะครับ เอาละครับ แล้วก็เรือลำท้ายสุดนะครับยัดแจงครับขวัญใจคนเดิมครับเรือยนต์เสน่ห์จากที่มานะครับ เอาละครับพี่ๆเริ่มปฏิบัติการ เริ่มมาแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้แสงอ่อนๆลำไหลลำไหลนะครับ บรรยากาศชิลๆตอนเช้าๆนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวรู้ครับวันนี้ใครเป็นกระเตงท้ายใครเป็นกระเตงข้างนะครับ วันนี้ใครเป็นดึงหน้าดึงหลังยังไงครับจะดูกัน มันแน่นอนนะครับ ไม่เปล่า อ๋อแสดงว่าเอาลำหนึ่งคน เริ่มดึงแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับโอ้โหเป็นไงครับ ใหญ่ ยาวเลยนะครับวันนี้นะฮะ ป๋ากำลังจัดทัพกันอยู่นะครับแต่เสียดายครับโอ้โห ย้อนแสงไปหน่อยหนึ่งวันนี้ไม่เป็นไรครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับสำหรับช่องเรือโยงเจ้าพระยาเช้าวันนี้นะครับ ครับป่าป่าเตรียมออก เดินทางกันแล้วนะครับ โอ้ เอากันแล้วนะครับบันเทิงกันแล้วครับ ลั่นกันแล้วนะครับ นะครับผมวันนี้ เอาละครับ เริ่มนะครับเริ่มออกตัวแล้วนะครับโอ้หนักๆลั่นๆนะครับผม เรือยนต์กอเพชรเทวัญนะครับวันนี้นะครับสำหรับเช้านี้นะครับ โอ้โหโป๊ะหนักๆนะครับเคลื่อนพลสู่ พระนครนะครับไปทะเลนะครับบอกเลยวันนี้สุดยอดแน่ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ เริ่มแล้วนะครับ เครื่องเรือลำนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ของคัมมินนะครับเรือยนต์เกาะเพชรเทวัญเนี่ยเครื่องยนต์คัมมินแน่นอนนะครับ วันนี้บันเทิงเลยนะบอกเลยบันเทิงแน่นอน เริ่มจัดโป๊ะกันแล้วนะครับใหญ่ๆยาวๆเคลื่อนทัพนะครับ สำหรับ นี่ครับ โอ้ยอะไร ครับเริ่มดึงแล้วนะครับ ป่าเริ่มดึงกันแล้วนะครับเรือนะ แน่นอนนะครับเรือยนต์กอเพชรเทวัญนะครับ อ๋อแบ่งเป็นสามช่วงนะครับ นู่นครับนู่นนู่นนู่น อ๋อ เสียง กึกก้องกังวานเลยนะครับ อ๋อเข้าใจละ ครับผม พระอาทิตย์ โอ้เสียดายครับพระอาทิตย์ย้อนแสงนะครับวันนี้โอ้ลั่นๆเลยนะครับ เรือยนต์กอเพชรเทวัญนะครับสำหรับเช้านี้นะฮะ ดึงโป๊ะหนักๆนะครับ ดึงโป๊ะหนักๆแน่นๆเลยนะครับวันนี้นะฮะ เรือลำนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ของคัมมินนะครับ ซึ่งบ่งบอกได้อยู่แล้วว่าคัมมินเนี่ยเป็นเรือที่แบบเดินทะเลเก่งอึดนะครับ ที่ได้รับข้อมูลจากพวกป่าป่าในท้ายเรือทุกคันนะครับ เรือลำนี้ใช้ เครื่องยนต์ของคัมมินนะฮะ โชคดีป๋า โอ้โหไม่ได้ไปไม่ได้ครับ ถ่ายตรงนี้โอเคอยู่ อ๋อครับป่าชวนนะบอกว่าไปด้วยครับ โอเคครับผม <laughs> โอเคนะครับ ป่าแซวซะแล้วเนี่ยครับ มาแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับเช้านี้ก็ถือว่าเป็น อะไรที่โอเคนะครับป่าป่าฝรั่งเรือทักทายกันตอนเช้าๆนะครับชวนไปด้วยกันบอกไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันเถิง โอเคครับปล่อยเชือกแล้วฮะ เอาแล้ว อืม นี่นะครับนี่ครับแล้วก็เรือ มาอีกโป๊ะหนึ่งแล้วนะครับ หนักๆมันเลย น่าจะเป็นข้าวสารนะครับชุดนี้
ได้
ข้าวสารนู่นนะฮะ น่าจะเป็นข้าวสารเพราะชุดนี้เป็นเรือไม้ดึงผมดูมาหลายวันแล้ว
เฮ้ยข้าวสารอยู่ที่ไหน
พระประแดง
ไม่ไปไปที่ไหนตรงโรงนึงอ่ะ
ใช่ครับลงไร้แรงนะครับนะ
อ๋อเราแวะเนี่ยนะ
ใช่ครับ
หน้าวัดไผ่ทองเนี่ย
ใช่ครับผม
ซื้อมือจับทั้งตัววะ
อะไรนะครับ
มือจับกล้องอ่ะ
อ๋อไอ้นี่มันต้องใช้เป็นตัวโปรครับนะ
เออมือจับกล้อง
ครับผม
มีขายเยอะแยะ
ครับนะ โอ้ครับ
สะดวก
ใช่ครับ แบบนี้มันเมื่อยมือเมื่อยแขนหน่อยหนึ่งครับผม
มือจับเลยสะดวกเลยล่ะ
ครับ
สายต่อ ไม่ต้องกดนู่นกดนี่เลยไม่ต้องมา
อ๋อใช่ครับนะ
ไม่ต้องมาถือเมื่อยอย่างนี้
ครับ
พวกนู้นไปพวกนู้นมาเราตัดเราก็ไม่เมื่อย
ใช่ครับนะ
นะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เช้าๆก็จะคึกคักแบบนี้หน่อยนะครับ
มันเป็นบางวันแต่ถ้าถ้ามันเต็มออกอย่างเงี้ย
ครับผม
เราไม่ไม่รู้ว่ามันจะเต็มตอนไหน
ใช่ครับนะ
เนี่ยมันจะเช้าเนี่ย บอกไว้แต่เช้ามันจะมาไม่ไม่ทางนู้นก็ มาทางนี้
ครับผม
มาแต่เช้า ไอ้นี่จะมาสวนตรงนี้ไอ้เรือขึ้นจะมาสวนตรงนี้เนี่ยไอ้นี่ก็มาสามพวกสองพวกไอ้นู่นก็สวนมาสองพวกสามพวกโอ้ยลั่นหมด
ครับผม ใช่ครับดึงกันลั่นเลย
เออ คนไม่เคยเห็นจะชอบ
ครับผม